สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ราคาเนี่ยได้มีการเคลื่อนที่ที่สำคัญเลยนะครับ ราคาเคลื่อนที่เป็นแท่ง bullish นะครับ ซึ่งเป็นการบ่งบอก bullish momentum นะครับ ที่ผมพูดถึงมาในช่วงวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ยบอกว่าราคานะครับจะมีแนวโน้มได้ bullish momentum กลับมานะครับ ในการเคลื่อนที่กลับจากบริเวณ daily demand zone นะครับ ซึ่งเป็น support resistance flip ในกรอบเวลา week นะครับ แล้วก็มีเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ week อยู่บริเวณนั้นด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับวันอังคารจนกระทั่งวันพุธนะครับ ราคาสามารถเคลื่อนที่เป็นแท่ง bullish ได้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาเคลื่อนที่มาที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ซึ่ง หนึ่งเก้าสองศูนย์ จะเป็น target นะครับของการทำกำไรในรอบที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับราคาได้เคลื่อนที่มาถึงตัว profit target นะครับบริเวณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นจุดที่มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยน่าจะมีการนะครับ มีโอกาสที่จะมีการปรับตัวย่อลงนะครับ ปรับฐานลงนะครับ อาจจะไม่ได้ลงไปในระดับด้านล่างนะครับ ช่วง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่น่าจะมีการปรับฐานนะครับ โมเมนตัมปัจจุบันนะครับ ในแท่ง day หรือว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ย เป็น bullish เคลื่อนที่มาได้อย่างดีนะครับ ทีนี้ต่อจากนี้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาส ถ้าเราดู อี เอ็ม เอ ประกอบนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเคลื่อนที่มาที่ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าแนวต้านถัดไปนะครับ เราก็เห็นว่ามันมี อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง สามสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวเคลื่อนที่ขึ้นนะครับ ในรอบนี้ผมมองว่านะครับ มีแนวโน้มนะครับที่จะจบลงนะครับ หรือว่าหยุดลงอยู่ในช่วงราคาประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง สี่สิบ ช่วงนี้นะครับ เพื่อที่จะอาจจะเคลื่อนที่ลงต่อนะครับ กรอบการเคลื่อนที่นะครับ ก็อาจจะเป็นกรอบสีเหลืองนะครับ เราจะเห็นว่าการเคลื่อนที่มันมี boundary หรือว่าขอบเขตการเคลื่อนที่ สอง อันนะครับ อันแรกเป็น support resistance flip นะครับ โซนสีฟ้านะครับ แล้วก็อันหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือเป็นตัว falling wedge นะครับ สีเหลืองนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการปรับขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราลองตีกรอบกัน แล้วก็ราคามีการเคลื่อนที่มาจริงๆนะครับ ทีนี้ในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ มาดูกันนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ราคาเนี่ยได้มีการเคลื่อนที่มาที่ประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งเป็นแนวนะครับที่เป็นผมมองว่ามันจะมีการปรับตัวลงนะครับ แถว หนึ่งเก้าศูนย์ห้า แล้วก็น่าจะย่อไปที่ หนึ่งแปดเก้าห้า โดยประมาณนะครับ โดยรวมนะครับ ราคามีการปรับเคลื่อนที่ขึ้นตามการคาดการณ์นะครับ แต่ว่าช่วงที่มันย่อลงไปนะครับ มันย่อลงไปช่วง หนึ่งแปดแปดเก้า เลยนะครับ ก็เกินการคาดการณ์ไปนิดนึงนะครับ ประมาณ ห้าหก เหรียญ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็เคลื่อนที่กลับมา หนึ่งเก้ เก้าศูนย์สาม หนึ่งเก้าศูนย์ห้า แล้วก็เกิด strong breakout นะครับแนวต้านตรงนี้ไปนะครับ จุดที่มันเบรกแนวต้านขึ้นมานะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันมีเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ บริเวณนี้นะครับ วงกลมสีเขียวเนี่ย ปัจจุบันจะเป็น demand zone นะครับ ช่วงราคาประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ลงไปนะครับ ถึงประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เป็น demand zone ที่สำคัญ ซึ่งเกิดการ break out นะครับ มันเป็นกรอบโครงสร้างนะครับ ถ้าเรามองจริงๆ กรอบ สี่ เอช มันก็จะเป็นตัว invert head and shoulder เช่นเดียวกันนะครับ จุดนี้นะครับ neckline อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์สาม ลงไปทำหัวนะครับประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาทำไหล่ขวาประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้โครงสร้างนะครับ invert head shoulder ซึ่ง target นะครับ ถ้าเราดูตอนนี้ราคามาถึง target แล้วนะครับ ก็คือระยะเท่ากับส่วนหัวนั่นเองนะครับ target ก็ขึ้นมาที่ประมาณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ พอถึง target นะครับ มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวปรับฐานย่อลงไปอีกนะครับ กรอบ สี่ เอช นะครับ เราก็เห็นกรอบการเคลื่อนที่ปัจจุบันนะครับ ก็เป็นตัว Channel ในขาขึ้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ Channel ขาขึ้นในสีฟ้าตรงนี้นะครับ วันนี้ผมประเมินว่าช่วง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ มีโอกาสนะครับที่จะเกิด Divergence แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ปรับตัวย่อลงนะครับ ย่อลงถึงไหนผมมองว่าในระดับที่จุดที่น่าสนใจสำหรับการโฟกัส buy กลับขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ลงไปถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ จุดนี้น่าสนใจสำหรับการโฟกัส buy กลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าจะย่อลงมาถึงหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเทรนมันเป็นเทรนแรงมากๆนะครับ มันมาเจอตัวแนวรับของกรอบ หนึ่ง เอช มันอาจจะดันราคาขึ้นต่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น way หนึ่งนะครับ ถ้าราคาย่อมาให้เราโฟกัส buy แล้วก็ target ที พี แรกนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วเราต้องลุ้นต่อว่าราคาจะเคลื่อนที่ไป หนึ่งเก้าสามศูนย์ สามห้า ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือ way ที่หนึ่งนะครับ way ที่สองนะครับ ในกรณีที่ราคาเนี่ยไม่ได้มีการปรับตัวย่อตัวลงจาก หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ก็จะเป็นการเบรกเส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะครับ เคลื่อนที่ไปเส้นแนวต้านถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัว slow moving average นะครับ อี เอ็ม เอ สี่ร้อยแปดสิบ อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสามหก นะครับ โซนนี้นะครับก็จะสอดคล้องนะครับกับบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เป็นแนว Fibonacci ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ดู Swing High จาก หนึ่งเก้าแปดเจ็ด กับ Swing Low ล่าสุดที่เกิดขึ้น หนึ่งแปดแปดสอง นะครับ ก็เป็น Fibo ห้าสิบ อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสามหก นะครับ ก็จะ Confluence การหลายอย่างนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ Slow Moving Average อี เอ็ม เอ สี่ร้อยแปดสิบ ของ สี่ เอช นะครับ Fibonacci ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Supply Zone จุดที่ราคาหลุดมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเก้าสามศูนย์ สามห้า นะครับ หรือแม้กระทั่ง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยจะเป็นจุดที่เราโฟกัส short กันนะครับ หากราคาขึ้นไปเราจะมอง short ลงมาอีกทีนะครับ อาจจะกลับลงมา หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะครับ นี่คือ way หนึ่งนะครับ ซึ่งเราอาจจะเป็นแผนที่เราได้ใช้ในวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเส้นสีน้ำเงิน สอง เส้นนี้นะครับ ถ้าใครจะ buy นะครับ โดยที่ prediction หรือว่า forecast ว่าราคาน่าจะขึ้นต่อนะครับ ก็มอง target ไว้นะครับประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สามสิบห้า นะครับ แต่ถ้าใคร focus buy นะครับ แล้วรอได้ก็แนะนำให้รอระดับประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ลงมาถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ว่าใครจะมอง short จาก หนึ่งเก้าสองศูนย์ ลงมาไหมนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ แต่ว่า มันอาจจะ work out ก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจะไม่แนะนำการ short ลงมาจาก หนึ่งเก้าสองศูนย์ ลงมาหา หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ยกเว้นว่ามันจะมีการพัฒนาโครงสร้างราคาไปมากกว่านี้นะครับ เราเห็นความชัดเจนมากกว่านี้ เช่น divergence นะครับ หรือว่า head and shoulder ในกรอบเวลาเล็กนะครับ สิบห้า นาที สามสิบ นาที หรือแม้กระทั่ง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มีการเบรกโครงสร้าง local structure ลงมานะครับ อันนั้นก็อาจจะใช้เป็น intraday intraday trade เพื่อที่จะ short กลับลงมานะครับ ในระยะสั้นนะครับถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เทรดด้วยความไม่ประมาทควบคุมความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำครั้งถัดไปที่เพจ Forex Review วิเคราะห์ดีมีแนวทางให้เราได้เลือกใช้ สวัสดีครับ